คุณผู้ชมครับ รู้หรือเปล่าว่ายุคปี 2000 ต้นๆเนี่ย มันคือยุคของสงครามของวงการเกม จริงๆนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review กันอีกแล้วนะฮะแหม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่ง stop ผมจะบอกว่าคลิปนี้นะฮะ เราจะมารีวิวเครื่องเกมอีกหนึ่งเครื่องเกมพกพาในอดีตนะฮะซึ่งกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ ผมเองนะฮะก็เป็นคนสะสมเกมนะครับ แล้วก็เล่นเกมมานานแสนนานในคอลเลกชันของผมก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเครื่องเกมจากค่ายลุงบันหรือ Bandai นั่นเองนะครับ กับเครื่องเกมที่มีชื่อว่า wonderswan Color นั่นเองครับ
Wonder Swan.
และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะนี่ก็คือเครื่องเกมพกพานะครับจากค่ายลุงบันหรือ Bandai นะฮะที่มีชื่อว่า wonderswan Color นั่นเองครับผม wonderswan เครื่องนี้นะฮะถูกออกแบบและพัฒนานะครับโดยทีมงานของ koto labolatory นะครับซึ่งเป็นอดีตวิศวกรของค่าย Nintendo นะครับทาง koto labolatory นะครับก็ยังได้พัฒนานะครับ Virtual Boy นะฮะซึ่งเป็นเกมในรูปแบบ 3 มิติเครื่องแรกของค่าย Nintendo เลยทีเดียวนะเครื่องนี้ครับ
左右の目に T&E ソフトが送る。
และด้วยยอดขายนะครับกับเสียงวิจารณ์ที่มากมายนะฮะทางผู้พัฒนานะครับก็เลยออกมาตั้งบริษัท และก็มีชื่อว่า koto labolatory และก็ออกมาพัฒนาเครื่องเกมให้กับค่าย Bandai นะครับและก็ออกมานะฮะเป็น wonderswan ตัว Color ที่เป็นรุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับ ออกวางขายครั้งแรกในวันที่ 9 เดือนธันวาคมปี 2000 นั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดของ CPU ด้านในกันหน่อยดีกว่านะครับ CPU ด้านในนะครับ SPGY-1002 นะครับ มีความเร็วทั้งหมด 3.072 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ตัว memory ด้านในเครื่องนะครับ มีความจุถึง 64 กิกะไบต์เท่านั้นเองครับ ขนาดหน้าจอนะฮะคือ 2.5 นิ้วนะครับ สีของหน้าจอนะฮะประกอบไปด้วย 241 สีนะครับ แล้วก็จำแนกออกมาเป็นสีพาสเทลรายละเอียดได้ถึง 4,096 สีเลยทีเดียวนะครับ เราจะมาดูกันที่รายละเอียดของตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ wonderswan Color ตัวนี้นะฮะจะเขียนเลยว่าเป็นโลโก้ตรงนี้เลยนะครับ wonderswan Color นะฮะพร้อมกับหน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงด้านนี้นะฮะจะมีปุ่มทิศทาง 2 ชุดนะฮะบางทีเนี่ยด้านบนเนี่ยอาจจะใช้เป็นปุ่มเมนูนะครับแล้วก็ปุ่มทิศทางอยู่ด้านล่างนะฮะสลับกันไปแต่ละเกมนะครับ ตรงนี้นะฮะจะมีปุ่ม BA นะครับจะคล้ายๆกับของ gameboy นะฮะส่วนตรงด้านนี้นะครับจะมีปุ่ม power start แล้วก็ปุ่ม sound นะครับด้านบนตรงด้านนี้นะฮะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เสียบตลับลงไปนะครับ แบตเตอรี่นะฮะเป็นแค่ใส่ถ่านนะครับ AA แค่ก้อนเดียวนะฮะกดตรงด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ มาดูทางด้านซ้ายของตัวเครื่องกันบ้างนะครับนี่ครับ ด้านซ้ายนะฮะจะเห็นว่าจะเป็นปุ่มเลื่อนฟันเฟืองตรงด้านนี้นะครับเอาไว้สำหรับเลื่อนภาพนะครับความสว่างของภาพนั่นเองนะฮะเมื่อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะมันก็จะปรับสภาพของความสว่างของหน้าจอนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านขวานะครับจะเห็นเลยว่าจะเป็นช่องสำหรับเสียบตัวสายลิงก์นะฮะเอาไว้เล่นกับเครื่อง Wonderswan เครื่องอื่นนะครับหรือเกมที่ใช้เล่นร่วมกันได้นะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวของลำโพงนะครับโดยการเปิดเสียงซาวด้านนี้นะครับ เพิ่มระดับเสียงได้แค่กดไปเรื่อยๆนะฮะจะดังจะเบานะฮะกดตรงนี้แค่ปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะไปดูกันในส่วนของตัวเกมกันหน่อยดีกว่านะครับ
Wonder Swan Color กับ Wonder Swan นะฮะซีรีส์นี้นะครับเกมที่เป็น Exclusive เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวของการ์ตูนในค่ายของโตเอแอนิเมชันนั่นเองนะครับก็เพราะมีลิขสิทธิ์ในการขายของเล่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Digimon เอย One Piece เอยตามแบบนี้เลยครับ
を目指せデジモンアドベンチャーゼロ。
あのファーストガンダムがワンダ
で Let's play ワルドリオ
何者かの陰謀が。
เราจะมาดูกันในส่วนของซอฟต์แวร์เกมกันหน่อยดีกว่านะครับ เครื่องของ Wonder Swan นะฮะตัวตลับเกมนะครับจะเป็นกล่องรูปทรงแบบนี้เลยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้เลยนะครับมีรูปของหน้าเกมตรงด้านหน้านะครับพร้อมกับโลโก้ Wonder Swan ตรงด้านนี้นะฮะอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเกม One Piece นะครับจะมีโลโก้ค่าย Bandai ด้านล่างนะฮะส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของภาพตัวเกมด้านในนะฮะพร้อมกับเนื้อเรื่องต่างๆนะครับพร้อมกับระบบเกมตรงด้านนี้นะฮะ เมื่อเปิดด้านในออกมานะครับ นี่ฮะ ก็จะมีถาดนะครับพร้อมกับคู่มือมาให้เลยนะฮะ ตัวคู่มือนะฮะก็จะเป็นบอกรายละเอียดต่างๆของตัวเกมนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างรวมถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ระบบเกมต่างๆนะครับ แล้วก็ในตัวของตลับเกมนะฮะจะมีปลอกมาให้นะครับดึงออกมาฮะแบบนี้ นี่จะมีรูปของเกมตรงด้านนี้นะครับโลโก้ Bandai นะฮะพร้อมกับโลโก้ของ Wonder Swan Color ตรงด้านนี้นะครับด้านหลังนะฮะก็จะเป็นแผ่นวงจรนะฮะสามารถมองเห็นทะลุด้านในได้เลยนะครับ เรามาดูกันในส่วนของกล่องของ Final Fantasy กันบ้างดีกว่านะครับด้านบนหน้ายังเหมือนเดิมครับเป็น Wonder Swan Color นะฮะแล้วก็ Final Fantasy นะครับด้านล่างเป็นนี่ฮะ Square Soft นะครับยังไม่รวมกับ Enix นะฮะ ด้านในนะครับก็จะเหมือนกับตัวของ One Piece ตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็จะมีเป็นประกอบไปด้วยฐานนะครับแล้วก็พร้อมกับคู่มือนะฮะ นี่ครับ รายละเอียดต่างๆพร้อมกับตัวละครนะฮะแล้วก็ระบบการเล่นนะฮะ ตัวของตลับเกมก็เช่นกันครับผมจะมีปลอกนะฮะแล้วพอดึงออกมานะครับก็จะเป็นนี่ฮะสล็อตสำหรับเสียบนะครับ Final Fantasy นะฮะแล้วก็ Square Soft นะครับ Wonder Swan Color ด้านนี้นะฮะส่วนด้านหลังก็เหมือนกันครับจะเป็นเครือใสนะฮะมองเห็นวงจรด้านในได้เลยนะครับ เอาละฮะในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าตัวเกมด้านในนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะฮะนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยปุ่มตกลงจะเป็นปุ่ม A นะฮะ รายละเอียดของภาพนะครับเราจะเห็นเลยว่าภาพเนี่ยมีสเกลค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกันนะครับออกไปทางคล้ายๆกับ Game Boy Color ก่อนหน้านี้นะฮะของฝั่ง Nintendo นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเกมของเครื่อง Wonder Swan Color นะฮะเดี๋ยวผมจะมีภาพจากเกมอื่นๆให้ดูกันด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
แต่สำหรับใครที่ซื้อมาเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าหายากยากสุดๆแทบจะไม่มีแล้วนะตอนนี้ก็มีแค่มือสองนะครับก็ราคาก็พุ่งจูดๆยังสูงอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อมาเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นจอ LCD IPS นะครับและนี่ก็คือเครื่องเกมนะครับ Wonder Swan Color จากค่าย Bandai นั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho-on TV ด้วยนะฮะอย่าลืมไปกดนะครับติดตามให้กับ Facebook Fanpage Sho-on TV แล้วก็ TikTok Sho-on TV ด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Let it go 서로 눈을 맞추며 그려봤.